สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องสแตมฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ FORD RMA พระราม 5 นะคะ ด้านข้างของเราเป็นรถกระบะ Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ น้องตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราจะพาพี่ๆนะคะ มาแนะนำชุดแต่งนะคะ ในรุ่นนี้ว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะแต่งเป็นแปลงหน้าเป็น Raptor นะคะ จะใส่เป็นกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ 3 จุดด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะมีไฟสีส้มหรือว่าสีขาว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นในส่วน FORD แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ระบายความร้อนนะคะ ด้านในนะคะได้ดีเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูตรง นั่นตรงนี้นะคะ กันชนหน้าของเขานะคะ ตรงนี้เป็นของ Raptor เนาะมันก็จะใส่เป็นแบบเป็นสีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะเป็นสีดำนะ สีตรงนี้นะคะสามารถสั่งได้นะคะ ว่าเป็นสีดำเงาหรือว่าดำด้านนะคะ ตรงนี้สามารถสั่งทำสีได้นะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ เราใส่ครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกิมมิคนะคะ เพิ่มมิติให้รถนะคะ ดูเท่แล้วก็ดูดุเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นคิ้วล้อนะคะที่มากับ Raptor อยู่แล้วนะคะ ใส่นะคะเพื่อให้รถนะคะ ดูมีความแบบใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ให้มันเข้ากับตัวล้อนะคะ เพราะว่าล้อของเขานะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ ยางตรงนี้นะคะ ใส่เป็นยางโตโยนะคะ 275 55 R20 นะคะ แล้วก็แม็กของเขานะคะเป็น offset -5 นะคะ แล้วเรานะคะ ถามว่าติดไหมเพราะว่าถามว่าใส่ล้อตรงนี้นะคะ ติดไหมไม่ติดนะคะ เพราะว่าเรายก ให้ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกนะคะ เป็นรุ่นออปชันนะคะ ตรงนี้ พอใส่แล้วนะคะ ตัวรถก็จะยกสูงขึ้นมา แล้วก็ทำให้รถนะคะ ตรงล้อนะคะ กับตัวคิ้วล้อเขาก็จะแบบมีความกว้างนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวิ่งได้สบายเลยลุยได้สบายเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ใส่เป็นคิ้วกันสาดนะคะ ของศูนย์นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วฟิล์มนะคะเป็นฟิล์ม 60 รอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ข้างนอกก็มองมาก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ข้างในนะคะมองมาก็สว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตรงด้านท้ายนะคะ มีอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะครอบไฟท้ายเข้ามานะคะ เหมือนตัวหน้านะคะ เพื่อให้รถนะคะ ดูมิติเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ดูดุนะคะ กล้องมองหลังของเขานะคะ ก็จะมีให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรุ่น Wildtrak นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ รุ่น Wildtrak แต่งแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมา 1 นิ้วหรือว่าลูกค้าจะยก 2 นิ้วก็ได้ เราจะต้องใส่ปีกนกนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ไว้มาดู EP หน้านะคะ ว่าน้องสแตมจะพาลูกค้านะคะ มาแนะนำนะคะ ในรถรุ่นไหนแล้วก็แต่งแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากแต่งแบบชุดนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถแคปมาหรือว่าส่งลิงก์ YouTube มาให้น้องสแตมได้เลยนะคะ จัดการให้แน่นอนค่ะไว้พบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ